สามรุ่นสะท้อนอนาคตวอลเลย์บอลไทย วิกฤตที่ไม่ควรถูกเมิน เจาะแรงกิ้ง U สิบหก U สิบเก้า U ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า แบบลึกสุด ทำไมไทยร่วงพร้อมกัน และเราจะฟื้นอย่างไง สวัสดีค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ สาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสร้างพลังศรัทธาให้แฟนกีฬาไทยมากกว่ากีฬาชนิดไหน กลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคทองของกีฬาหญิงไทย ที่สามารถต่อกรยักษ์โลกได้ จนพาคนไทยทั้งประเทศเชียร์กันทั้งบ้านทั้งเมือง แต่ปี สองพันยี่สิบห้า กลับเป็นปีที่แฟนวอลเลย์ต้องยอมรับความจริงแบบไม่กลบเกลื่อน เพราะข้อมูลจาก FIVB ชี้ให้เห็นว่าระบบวอลเลย์เยาวชนไทยกำลังมีปัญหาอย่างลึกและยาว จากการที่ สาม รุ่นร่วงพร้อมกัน U สิบหก U สิบเก้า และ U ยี่สิบเอ็ด นี่ไม่ใช่สัญญาณธรรมดาค่ะ ไม่ใช่ปีที่ฟอร์มหลุด ไม่ใช่แค่ทีมไม่พร้อม แต่นี่คือวิกฤตโครงสร้าง ที่ถ้าไม่แก้ตอนนี้อีก ห้า ปีข้างหน้า ไทยอาจเจองานหนักในระดับชุดใหญ่ยิ่งกว่านี้ ต่อไปนี้คือบทวิเคราะห์ชุดใหญ่ที่รวมข้อมูลจาก Ranking FIVB ถึง สาม รุ่น พร้อมเจาะลึกว่าไทยกำลังเผชิญอะไรอยู่ คู่แข่งกำลังทำอะไรอยู่ และเราจะกลับมาได้ไหม เรามาดูภาพรวม ภาพรวมทั้ง สาม รุ่นก็ต้องบอกว่า ไทยหลุดจากโซนท็อปของเอเชียแล้วพี่ๆเพื่อนๆค่ะ สิ่งที่เห็นชัดมากคือ ไทยไม่ได้อยู่ในท็อป สาม เอเชีย ในรุ่นเยาวชนใด ๆ เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ สิบ ปี แรงกิ้งล่าสุด U สิบหก Girls U สิบหก อันดับ สิบแปด โลก คะแนนรวม ยี่สิบแปด แต้ม อันดับเอเชีย หก U สิบเก้า Girls U สิบเก้า อันดับ สิบห้า โลก คะแนนรวม สามสิบเอ็ด แต้ม อันดับเอเชีย สี่ U ยี่สิบเอ็ด Women's U ยี่สิบเอ็ด อันดับ สิบห้า โลก คะแนนรวม สามสิบสาม แต้ม อันดับเอเชีย สี่ ถ้ามองแบบกำปั้นทุบดินก็แปลว่า สาม รุ่นเท่ากับจุดอ่อนแบบเดียวกัน คือตามหลังเอเชียบน ทั้งจีน ญี่ปุ่น ไต้หวัน เกาหลี แต่ถ้ามองแบบคนที่ดูเชิงลึกจะเห็นว่านี่คือระบบที่ไม่เชื่อมต่อกัน ต่างจากชาติที่โคตรแข็ง ซึ่งใช้ระบบเดียวพัฒนาเด็กตั้งแต่ U สิบสี่ ถึงชุดใหญ่ เรามาดูทีละ สาม รุ่นทีละรุ่น ปัญหาบวกสถานการณ์ บวกสิ่งที่แรงกิ้งกำลังบอกเรา เริ่มจาก U สิบหก จุดเริ่มต้นของทุกอย่าง แต่ไทยอยู่เพียงอันดับ สิบแปด โลก U สิบหก คือรุ่นที่บอกอนาคตของชาติได้ชัดที่สุด เพราะเป็นอายุที่เริ่มเห็นทักษะพื้นฐานจริงจัง เช่นบอลแรก เกมรับ สัญชาตญาณเกม การอ่านเกม การยืนตำแหน่ง ความเนียนของระบบเกมยังไม่กลมกลืน พลังระเบิดพื้นฐาน explosive เรายังด้อยกว่าไต้หวันกับฟิลิปปินส์
ทำไมไต้หวันขึ้นมาถึงอันดับ สี่ โลก เพราะเขาปรับระบบตั้งแต่เด็กมากๆ เด็กเริ่มซ้อมตั้งแต่ U สิบ ถึง U สิบสอง เน้นรับเซตเป็นแกน ปลูกฝังระบบเดียวกันทั้งประเทศ Japan Way และตรงนี้คือสิ่งที่ไทยยังไม่มี ข้อสรุปของ U สิบหก นี่คือรุ่นที่ไทยตามหลังที่สุด และเป็นสัญญาณว่าถ้าไม่ปรับตั้งแต่ตอนนี้ อีก สี่ ปีข้างหน้า U ยี่สิบ ไทยจะยังอยู่ที่เดิม
U สิบเก้า ไทยอันดับ สิบห้า โลก กลุ่มกลาง ไม่แย่แต่ไม่ได้พัฒนา คุณผู้ชมคะ U สิบเก้า คือรุ่นที่ต้องต่อยอดจาก U สิบหก ถ้า U สิบหก พลาด U สิบเก้า ก็ต้องมาแก้ แต่ปีนี้ไทยแก้ได้บางส่วนแต่ยังไม่พอ จุดที่ดีของ U สิบเก้า ไทย เกมรุกเริ่มมีรูปแบบชัดเจน บางคนเริ่มมีส่วนสูงมากขึ้น พละกำลังดีขึ้นกว่ารุ่นเล็ก มีตัวเด่นหลายคนที่พอปั้นต่อได้แต่จุดอ่อนยังเหมือนเดิม บอลแรกยังแกว่ง เกมรับ control บอลยังสู้กับระดับญี่ปุ่นจีนไม่ไหว ความเสถียรระยะยาวไม่มี ขาดการอุ่นเครื่องระดับนานาชาติ โครงสร้างลีกเยาวชนไทยยังไม่แข็ง ไต้หวันเขาลงทุนให้ทีมชาติรุ่นนี้ แข่งลีกในประเทศกับทีมมืออาชีพเลย ทำไมคู่แข่งเอเชียแซง ญี่ปุ่นระบบ work โคตรๆจีนสรีระเหนือไทยทุกระดับ ไต้หวันความเร็ว บอลแรก แท็กติกดีขึ้นแบบก้าวกระโดด U สิบเก้า ยังอยู่โซนกลาง แต่ไม่ได้ใกล้กลุ่มลุ้นท็อป สิบ โลก และกำลังถูกคู่แข่งกดให้ต่ำลงทีละปี
มาถึงรุ่น U ยี่สิบเอ็ด ค่ะ จุดที่ควรจะเข้าใกล้ชุดใหญ่ แต่ไทยยังอยู่แค่ สิบห้า โลก U ยี่สิบเอ็ด คือระดับที่จะขึ้นชุดใหญ่แล้ว ดังนั้นถ้า U ยี่สิบเอ็ด ยังแผ่ว แปลว่าชุดใหญ่จะเจอช่องว่างในอีก สองถึงสาม ปีแน่นอน ข้อดีของ U ยี่สิบเอ็ด ไทย เกมรุกมีความดุดันมากขึ้น ความสูงเฉลี่ยสูงกว่ายุคก่อน บางคนฝีมือใกล้ระดับโปรลีก แต่ปัญหาหลักยังเหมือนเดิมทุกอย่าง บอลแรกยังไม่ใช่ระดับโลก เกมรับหลวม แรงปะทะยังไม่ถึง เปลี่ยนระบบการเล่นช้าเกินไป การประสานงานไม่ได้เนียนแบบญี่ปุ่น จีน เกาหลี นี่คือสัญญาณน่ากลัวที่สุด เพราะ U ยี่สิบเอ็ด คือขั้นสุดท้ายก่อนเป็นผู้ใหญ่ แต่ไทยยังห่างจากท็อปโลกมากกว่าทุกยุค จุดสังเกตชุดนี้เกาหลีใต้แซงไทย คะแนนของพวกเขามีเพิ่มขึ้นมาขณะที่เราลดลงไป มันบอกเราได้หลายอย่าง
เรามาดูแนวโน้มของคู่แข่งในเอเชียกันค่ะ ทำไมเขาขึ้นแต่ไทยยืนที่เดิม เริ่มที่จีน ปั้นแบบการศึกษา บวกวิทยาศาสตร์การกีฬา เด็กพวกเขาสูงเฉลี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก ตอน สิบหก สิบเจ็ด โปรแกรมฝึกเข้มข้น เล่น สองถึงสาม ระบบตั้งแต่เด็ก ต่อกันที่ญี่ปุ่น ระบบเยาวชนดีที่สุดในเอเชีย U สิบหก ระบบเดียวกันทั่วประเทศ U สิบเก้า ส่วนสูงและเทคนิคสมดุล U ยี่สิบเอ็ด ความเร็วและเกมรับเฉียบ แข่งโรงเรียนปีละหลายร้อยนัด ไต้หวันก้าวกระโดดที่สุดในทวีป เน้นบอลแรกและ control บอล แท็กติกเร็ว นำวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้เยอะ เด็กมี game sense สูงขึ้นมาก เกาหลียุคเปลี่ยนผ่านที่ดี พัฒนารุ่นเล็กขึ้นมาชัด บล็อกเหนียว ตัวตบมีพลังมากขึ้นค่ะ
ผลงานที่น่าผิดหวังของวอลเลย์บอลไทยในหลายปีที่ผ่านมา ทั้งในระดับเยาวชนและชุดใหญ่ เกิดจากหลายสาเหตุที่ซับซ้อน ทั้งจากปัญหาภายในวงการและปัจจัยภายนอก ปัญหาหลักที่นำไปสู่ผลงานที่ย่ำแย่ของวอลเลย์บอลไทย สรีระนักกีฬาและเทคนิคที่ล้าสมัย สรีระ นักกีฬาไทยเสียเปรียบด้านความสูงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเทียบกับคู่แข่งระดับโลก ซึ่งเป็นจุดอ่อนสำคัญที่ทำให้เล่นเกมรุกได้ยาก และต้านทานการบล็อกของคู่แข่งไม่ได้ รูปแบบการเล่น วอลเลย์บอลไทยยังคงใช้รูปแบบการเล่นแบบเดิมๆ ซึ่งขาดความหลากหลายและไม่ทันสมัย ทำให้คู่แข่งสามารถจับทางได้ง่าย การเสิร์ฟ นักกีฬาไทยยังคงมีปัญหาเรื่องการเสิร์ฟที่ขาดความแน่นอน โดยมักจะเสิร์ฟเสียบ่อยครั้งในช่วงสำคัญของเกม การบริหารจัดการและการพัฒนาในระดับสโมสร ลีกวอลเลย์บอลภายในประเทศยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะผลักดันนักกีฬาให้มีคุณภาพเทียบเท่าระดับสากล การบริหารจัดการที่ล้มเหลวและไม่มุ่งมั่นในการตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้น ทำให้การพัฒนาไม่ก้าวไปข้างหน้า การเปลี่ยนถ่ายนักกีฬาจากรุ่นสู่รุ่นไม่เป็นไปอย่างราบรื่น ทำให้ขาดการผสมผสานระหว่างนักกีฬารุ่นเก่าและรุ่นใหม่ การขาดการวางแผนระยะยาวในการเตรียมนักกีฬา ทำให้ผลงานในระดับเยาวชนไม่โดดเด่น และไม่สามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง แฟนวอลเลย์บอลหลายคนมองว่าชุดเด็กไทย หลายความเห็นไปในทิศทางเดียวกันเลยว่า ความสูงมันก็สำคัญแหละในเกมยุคใหม่ แต่ถ้าจะให้ขึ้นมาระดับทีมชาติจริง ๆ มันต้องครบแพ็คกว่าแค่ส่วนสูงนะ เพราะทุกวันนี้สิ่งที่เห็นชัดมากคือ เด็กรุ่นหลังทักษะพื้นฐานยังไม่นิ่งพอ ตั้งแต่รับเสิร์ฟเบสบอลแรก ไปจนถึงเซตบอลง่ายๆ บางทีก็ยังหลุดแบบไม่น่าเสีย อีกประเด็นใหญ่ที่หนักกว่าเรื่องสรีระเลย คือเรื่องหัวใจเกม สติ สมาธิ ความนิ่งในจังหวะกดดัน รวมถึงการอ่านเกมก่อนบอลตก วางแผนระหว่างแต้ม หลายคนบอกตรงกันว่าใจนี่แหละ คือของที่ยังต้องอัดเข้าไปอีกเยอะ เกมระดับทวีปหรือเจอทีมที่ระบบดีๆ มันไม่ใช่แค่ตีแรงหรือโดดสูง แต่ต้องมีจิตใจที่แข็ง จินตนาการในการแก้เกม การตัดสินใจเร็ว และการทำงานร่วมกับเพื่อนจนเป็นภาพเดียวกัน ซึ่งจุดนี้หลายเสียงก็มองว่ารุ่นใหม่ยังขาดความคล่องแคล่วแบบเป็นธรรมชาติ เหมือนยุคพี่ๆที่สรีระอาจไม่สูงมาก แต่แท็กติกและจังหวะเกมเฉียบกว่านี้เยอะ สรุปคือ ความสูงเท่ากับสำคัญ แต่ถ้าทักษะ บวกความนิ่ง บวกอ่านเกม บวกจิตใจแข็งไม่คอ มันก็ไปไม่ถึงไหนเหมือนกัน และทั้งหมดต้องพัฒนาเคียงคู่กัน ไม่ใช่เอาอย่างใดอย่างหนึ่ง คุณผู้ชมคะ วอลเลย์บอลไทยไม่ได้หายไปค่ะ แต่ต้องพูดตรงๆว่า ตอนนี้เรากำลังเผชิญปัญหาเชิงระบบที่หนักที่สุดในรอบ สิบ ปี แรงกิ้ง U สิบหก U สิบเก้า และ U สิบเอ็ด ไม่ได้สะท้อนว่าเด็กไทยไม่เก่งนะคะ แต่สะท้อนให้เห็นชัดมากกว่า ระบบที่ควรจะปั้นให้เด็กแข็งแรงขึ้น ยังไม่ดีพอ ยังไม่ต่อเนื่อง และยังไม่ทันคู่แข่งค่ะ อย่างไรก็ตาม วอลเลย์บอลไทยของเรากลับมาได้แน่นอนค่ะ เพราะประเทศไทยมีโรงเรียน สโมสร ที่ปั้นเด็ก ส่งออกนักกีฬาคุณภาพเข้าสู่สมาคมอย่างต่อเนื่อง เรามีวัฒนธรรมกีฬาที่แข็งแรง เรามีฐานแฟนที่รักและผลักดันทีมชาติอย่างสุดใจ แต่ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่แก้ไข ไม่ยกเครื่อง อีก สี่ถึงห้า ปีค่ะ เส้นทางของทีมชุดใหญ่จะเหนื่อยขึ้นกว่าที่เคยเป็นมากแน่นอน ดังนั้น นี่ไม่ใช่จุดจบของวอลเลย์บอลไทย แต่มันคือบทเริ่มต้นของการปรับใหม่ทั้งระบบ เป็นช่วงเวลาที่เราต้องกล้าทบทวน กล้าปรับ และกล้าพัฒนาไปพร้อมกัน และคุณผู้ชมทุกคนกำลังเป็นสักขีพยานของการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญที่สุดของวอลเลย์บอลหญิงไทยยุคใหม่ค่ะ